ัดน,นี้จักแสดงธรรมะเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท,ท่านตั้งใจนอบน้อมน้ระทาน พระภูมิพระภาศารหันตสัมมาสัมพุทธเจา้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมปัญญาในธรรมนั่นก็ต้องอาศัยศีลเป็นภาคพื้นอาศัยสมาธิ เป็นบาทเป็นอันว่าศีลส,สมาธิปัญญาหรือปัญญาศีลสมาธิหรือปัญญาสมาธิและศีลต้องอาศัยซึ่งกันและกันอันภูปฏิบัติธรรมะ จะพึงปฏิบัติให้มีทั้งสามดังจะพึงเห็นได้ว่าปัญญานั้นต้องมีเป็นพื้นมาก่อนเหมือนกันคือปัญญาที่เป็นพื้นจึงทำให้รู้จัก พุทธศาสนารู้จักศีลรู้จักสมาธิรู้จักปัญญารู้จักปฏิบัติศีลส,สมาธิปัญญานี้ต้องอาศัยปัญญาถ้าไม่มีปัญญาเป็นพื้นอยู่เพียงพอก็จะไม่ รู้จักไม่สามารถปฏิบัติได้ดังจะพึงเห็นได้ถึงสัตว์เดิัจฉานทั้งหลายไม่มีปัญญาเพียงพอที่จะรู้จักธรรมะที่จะรู้จักปฏิบัติธรรมะแต่มนุษย์นั้น มีปัญญาเพียงพอที่จะรู้จักที่จะปฏิบัติได้แต่แม้เช่นนั้นก็มีระดับของปัญญาแตกต่างกันถ้าหากว่ามีปัญญาน้อยมากเกินไปก็ยากที่จะรู้จัก ยากที่จะปฏิบัติได้เหมือนกันต้องมีปัญญาพอสมควรที่เรียกว่าพัพนบุคคลเป็นบุคคลภูสมควรก็คือมีปัญญาพอสมควรและนอกจากนี้ยังจะต้องมีกิเลสเมาวางพอสมควรไม่ใช่กิเลสนานัก ถ้าหากว่ามีกิเลสนานักก็ยากที่จะรู้จักธรรมะรู้จักปฏิบัติธรรมะได้ดังเช่นที่มีโลภหลดหลงจัดเกินไปหรือว่ามีทิฏฐิมานะที่รุนแรงเกินไป มีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดที่ดิ่งลงไปมากที่เรียกว่านิยตมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิที่ดิ่งลงไปก็ยากที่จะรู้จักธรรมะปฏิบัติธรรมะได้ ทำให้ไม่เป็นภพ,พระมุคคลคือบุคคลผู้ที่สมควรเรียกว่าเป็นคนอาภัพหรืออาภัพไม่สมควรคือไม่อาจที่จะรู้จักที่จะปฏิบัติธรรมะให้บรรลุผลได้หรือว่ามีกรรมที่ประกอบไว้หนักมากเกินไป ดังที่ยกขึ้นแสดงก็คืออันนันติยกรรมกรรมที่หนักมากกรรมนี้เองก็ทำให้ไม่สามารถบรรลุผลของธรรมะที่เป็นมรรคเป็นผลได้แม้ว่าจะรู้จักและปฏิบัติธรรมะได้ตามสมควรก็ได้บรรลุผล ตามสมควรแต่ที่จะให้ได้มรรกให้ผลให้ได้นิพพานนั้นทันว่าไม่ได้ก็เป็นอาภัพหรืออาภัพภงมุคคลส่วนบุคคลนอกจากนี้ไม่งงเงาทึบมืดเกินไปมีปัญญาที่เป็นพื้นอยู่ตามสมควร และก็มีกิเลสที่ไม่หนามากนักไม่มีทิฏฐิมานะจัดนักไม่มีความเห็นผิดที่ด่งลงไปและไม่ได้ประกอบกรรมที่หนักมากเป็นขั้นอนันติยกรรมก็เป็นพัพพบุคคลบุคคลผู้ที่สมควร สามารถที่จะรู้จักธรรมะที่จะปฏิบัติธรรมะจนถึงบรรลุมรรคผลนิพพานได้ด้วยกันเพราะฉะนั้นบุคคลส่วนใหญ่จึงกล่าวได้ว่าอยู่ในจำพวกพัพพะบุคคลและพัพพบุคคลนี้เองก็รวมอยู่ในจำพวกที่เรียกว่าเวนยนิกรหรือเวนยนิกร แปลว,ว่าหมู่ของคนที่จะพึงแนะนำดัดอบรมได้และก็อยู่ในจำพวกที่เรียกว่านามะบุริสสะหรือธรรมะปุริสสะบุรุษทีิพุตคือพระพุทธเจ้าทรงเป็นบุริสสะดมะัมมาซารัที่ แปลว่าฝึกบุรุษที่พึงฝึกได้คือฝึกคนที่พึงฝึกได้ก็หมายถึงที่เป็นเวรไณยนิกรหรือที่เป็นทัพบุคคลดังกล่าวมันนี้นั่นเองและบุคคลที่เป็นทัพบุคคลเป็นเวไนยนิกร นุเวณในหรือเป็นธรรมะบุรุษตรีดังนี้กล่าวได้ว่าย่อมเป็นภูที่มีศีลบาร,รมีสมาธิบาร,รมีปัญญาบาร,รมีที่ได้อบรมกันมาตามสมควรแล้วเพราะฉะนั้นจึงได้มีปัญญาที่รู้จักพุทธศาสนารู้จักที่จะ ฟังธรรมเข้าใจธรรมทรงจำรมปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นจึงสามารถที่จะเพิ่มเติมศีลสมาธิปัญญาอันเป็นพื้นนี้ให้มากขึ้นไปได้พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนอานาปานสติที่จัดเป็น ขัายานุปัสสนาสี่ขั้นหรือสี่ขั้นต่อจากนั้นก็ได้ตรัสสอนที่เป็นขั้นเวทธรนานุปัสสนาต่อไปคือตรัสสอนศึกษาสำเรกำหนดว่าเราจาก รู้ปวดถึงปีติหายใจเข้าให้ใจออกเป็นขั้นที่หนึ่งต่อไปขั้นที่สองตรัดสอนว่า เราจักศึกษาคือสำเร็จก,กำหนดรู้ทั่วถึงสุขให้ใจเข้าให้ใจออกต่อไปขั้นที่สามจับสอนว่าเราจักศึกษาคือสำเร็จก,กำหนดให้รู้จัก อวดถึงกิตสังขารเครื่องปรงจิตให้ใจเข้าให้ใจออกและขั้นทีซีตรัสสอนว่าเราจากศึกษาสำเร็จกำหนดให้รู้จักเราจากศึกษา ลำงับจิตสสังขารเครื่องปรุงจิตให้ใจเข้าให้ใจออกดังนี้ในการปฏิบัติสติสำเนียตกำหนดปีติ กจิตสังขารเครื่องปรุงจิตและรำนับจิตสังขารเครื่องปรุงจิตนี้นับเป็นเวทนานุปัสนาตามรู้ตามเห็น เวทนาและจะพึงเห็นได้ว่าเป็นเวทนาฝ่ายสุขเวทนาการที่ยกฝ่ายสุขเวทนาขึ้นนี่ก็เพราะว่าเป็น การปฏิบัติที่สืบต่อมาจากสี่ขั้นที่เป็นขั้นกายานุปัสนาสติที่ตามรู้ตามเห็นกายตอบเท่าว่าการปฏิบัติทำสติ กำหนดลมให้ใจเข้าออกมาโดยลำดับตั้งแต่ขั้นแรกมีสติให้ใจเข้ามีสติให้ใจออกให้ใจเข้าออกยาวก็ให้รู้เข้าออกสั้นก็ให้รู้และให้กำหนดลำเนียด รู้กายทั้งหมดซึ่งแปลว่า,ววากองลมทั้งหมดก็ได้แปลว่ารูปประกายนามากายทั้งหมดก็ได้ซึ่งรวมความว่าให้ใจกําหนดรู้ทั้ง กายและใจทั้งหมดในการกำหนดรู้กายและใจทั้งหมดนี้ก็ย่อมรวมลมให้ใจเข้าออกเข้าด้วยและรวมตัวความกำหนดเองเข้าด้วยกันเป็นอันว่ารู้กายใจทั้งหมดเหมือนอย่างว่ารู้เห็นตัวนี้ นั่งอยู่ในตัวความรู้ตัวความรู้ครอบคลุมตัวนี้ทั้งหมดซึ่งตัวนี้ทั้งหมดก็คือกายใจอันนี้เองหายใจเข้าให้ใจออกและก็ศึกษาสเนตยกำหนดที่จะระง,งับเครื่องกรงกาย เรียกว่าใายะสังขารก็ชี้เอาลมให้ใจเข้าออกนี่แหละให้ละเอียดสงบยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นดังที่กล่าวมาแล้วในการปฏิบัติในขั้นกายที่กล่าวมาโดยลำดับนี้ย่อมจะได้ปีติคือความกิมใจ อิ่มเอิบใจซึ่งบางทีก็มีอาการเป็นขนลุกสู้สาไปทั้งตัวบางทีก็มีอาการสราบสานันน้อยบ้างเบาบ้างอยู่ทั่วกายทั่วใจ ซึ่งเป็นลักษณะของปีติและได้สุขซึ่งมีอาการเป็นความสบายกายสบายใจความสบายกายสบายใจอันเรียกว่าสุขนี้มีลักษณะที่ละเอียดกว่าปีติอันปีตินั้นยกม็มีอาการที่ สู้ซาทั้งกายทั้งใจสาบสัน่นไปทั้งกายทั้งใจจึงมีลักษณะที่เหมือนอย่างเป็นว่าแลบแปลปราบก็มีเหมือนอย่างเป็นเครื่องกระพบฝั่งก็มีหรือบางทีก็ทำให้ มีลักษณะเป็นปีติอย่างโลดโผนจนถึงที่ท่านแสดงว่าทำให้กายลอยไปได้ก็มีเป็นลักษณะของปีติแต่ว่าสุกนั่นเป็นความสบายกายสบายใจที่สงบกว่าปีติละเอียดกว่าปีติ ทั้งปีติและสุขนี้ย่อมเกิดขึ้นตั้งแต่ในขณะที่ปฏิบัติในขั้นกายนี้เพราะเมื่อจจุดเมื่อจิตรวมเข้ามาได้ความสงบใจสงบกายขึ้นแล้ว ก็จะเริ่มมีปีติและเริ่มมีสุขทันเกิดจากการปฏิบัติในสมาธิและก็จะมีเรื่อยๆไปสำหรับปีตินั้นบางทีมักจะมีในขั้นต้นๆทำให้เท่าไรก็จะได้ปีติแต่เมื่อคุ้นๆไปแล้วปีติมักจะเกิดบ้างไม่เกิดบ้าง แต่อันที่จริงนั้นเป็นปีติอย่างละเอียดเข้าเป็นความทราบสาจที่สงบเข้าแล้วก็เป็นความสุขสบายกายสบายใจสงบมากขึ้นไปโดยลำดับและเมื่อทำที่แรกนั้นจะรู้สึกมีความปวดเมื่อยที่โนนที่นี่เป็น ทุกเขเวทนาอยู่มากกว่าสุขเ,ขเวทนาแต่ว่าเมื่อจิตได้สมาธิขึ้นได้ปีจิตได้สุขขึ้นทุกขเวทนาจะลดลงลดลงจนถึงเมื่อจิตรวมเข้ามามากรู้กายทั้งหมด และรำงับกายสังขารเครื่องโทรงกายที่แทนเชียออารมณห้ใจเขาออกนังกล่าวนั้นได้มากขึ้นก็มีความปลอดโปร่งมากขึ้นจนความเมื่อยครบจะไม่บังเกิดขึ้นไม่ปรากฏนั่งอยู่ได้นานเหมือนอย่างไม่มีแข่งไม่มีขาที่จะเมื่อย เป็นความปลอดโปร่งเพรเห็นว่าระงับกายจะสังขารคือเครื่องปรุงกายเลยมากขึ้นมากขึ้น,นที่ยังมีเมื่อขบอยู่มากนั้นบอกว่ากายจะสังขารเครื่องปรงกายอันนี้เองมีอยู่มากก็ทําให้มีทุกขเวทนามากเมื่อกายจะสังขารเครื่องปรุงกาย ลดน้อยลงไปที่ตั้งของความเมื่อยครบก็จะหายไปความเมื่อยครบก็จะไม่ปรากฏปรากฏเป็นความสุขเป็นความปลอดโปร่งสบายอยู่โดยมากแต่แม้จะนั่นในขั้นกายนีจิตก็ยังกำหนดอยู่ที่กายแต่เมื่อได้พบความะงบ กายสังขารขึ้นกรุงกายมากขึ้นกายก็จะละเอียดเข้าละเอียดเข้าเพราะฉะนั้นจึงเลื่อนคันขึ้นมากำหนดเวทนาไม่กำหนดกายกำหนดตัวปีติที่บังเกิดขึ้น กำหนดตัวสุขที่มันเกิดขึ้นโดยที่มาตั้งการปฏิบัติที่เรียวกว่าศึกษาโดยที่ตั้งใจกำหนดปีติให้ใจเข้าให้ใจออกกำหนดสุขให้ใจเข้าให้ใจออกเลื่อนขึ้นมาจากกายไม่กำหนดกาย จะมากำหนดปีติให้ใจเข้าให้ใจออกกำหนดสุขให้ใจเข้าให้ใจออกสต,ติดูอยู่ที่ปีติดูอยู่ที่สุขและก็ต้องหัดศึกษาคือเนกำหนดต่อไปด้วยคือคอยดู ว่าตีติดสุขที่บังเกิดขึ้นนั้นเป็นจิตสังขารคือเครื่องปรุงจิตหรือเปล่าปรุงจิตให้เกิดความจิตใจยินดีที่เรียกว่าราคะความจิตใจยินดี หรือชันทะความพอใจอยู่ในปีติในสุขหรือเปล่าหัดกำหนดดูปีติสุขว่ามาเชื่อมกับจิตยังไงถ้าปีติและสุขมาเชื่อมเข้ากับจิตทำให้จิตติดติดในปีติมีความเพลินอยู่ในปีติในสุขก็ให้รู้จักว่า นี่เป็นตัวจิตสังขารขึ้นปรุงจิตและเมื่อดูให้รู้จักว่าปีติสุขมาเชื่อมเข้ากับจิตจิตติดในปีติในสุขกลายเป็นจิตสังขารเครื่องปรุงจิตขึ้นมาดังนี้แล้วก็ถึงท่านที่จะต้องหัดศึกษากำหนดที่จะรำงับ ความติดในปีติสุขซึ่งเป็นตัวจิตสังขานนี้ให้ได้ไม่ให้จิตไปติดในปีติในสุขเป็นจิตสังขารขึ้นคอยพรากจิตออกจากความติดใจยินดีความเพลิดเพลินยินดีอยู่ในปีติในสุขปีติสุขบังเกิดก็ให้บังเกิดไปไม่ต้องไปห้ามพรากแต่ว่า คอยระวงังไม่ให้มาเชื่อมเข้ากับจิตไม่ให้จิตไปติดปีจิสุขดังนี้เป็นการปฏิบัติในขั้นที่สี่อันเกี่ยวคู่เวทนาก็คือกำงับจิตสังขารซึ่งปรุงจิตในปฏิจจสมุปบาทนั้นได้มีแสดงว่าเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิด ปัญหาความดิ้นรนทยานอยากและในพระสูตรในพระสูตรก็มีแสดงว่าสุขเวทานานี้เป็นที่ตั่งของราคะคือความติดใจย,ยินดีเพราะฉะนั้นโดยปกติกิเลสกองปัญหากองราคะเกิดจากเวทานานี้เองที่เป็นตัวสุขเวทานาน ถ้าหากว่าไม่มีสุขเวทนาแล้วตัญหาหรือราคะก็จะไม่บังเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความเชื่อมต่อระหว่างขันกับกิเลสที่อยู่ที่เวทนานี้เองคือตัวสุขเวทนาก็เป็นปัจจัยให้เกิดตัญหาราคะหรือเป็นที่ตั้งของตัณหาราคะก็เพราะเหตุว่า ไม่ได้ทำสติปัฏฐานคือไม่ได้ปฏิบัติสติที่จะรู้จักระงับจิตสังขารที่จะระงับที่จะฆาาสุขเวทนาจากจิตไม่ให้จิตไปติดบังเกิดเป็นปัณหาเป็นราคะขึ้นเพราะฉะนั้นการปฏิบัติในขั้นที่สี่ของเวทนานี้จึงเป็นขั้นสำคัญ และก็เป็นเรียกว่าขั้นที่สุดของขั้นเวทนานุปัสนาและในขั้นที่สุดของเวทนานุปัสนานี้ก็อย่าไปคิดว่าไม่ปเป็นเค่เป็นเรื่องสําคัญดังที่กล่าวแล้วคือเป็นเรื่องสําคัญเพราะเป็นความเชื่อมต่อระหว่างขันกับกิเลสถ้าหากว่ามีสติมาคอยระง,งับได้ในขั้นนี้ คือระงับกิเลสสังขารได้ในครั้นนี้แล้วกิเลสก,ก็จะไม่บังเกิดขึ้นเพราะสุขเวทนาสุขเวทนาก็บังเกิดขึ้นไปตามธรรมดาของสังขารทุกขเวทนาก็บังเกิดขึ้นตามธรรมดาของสังขารแต่ว่าเมื่อมีสติมาตั้งอยู่กรมนี้ก็จะทําให้เวทนานี่ยไปเป็นปัจจัยให้บังเกิดกิเลส เป็นสัญหาเป็นราคะอไปต่างๆพราะฉะนั้นขั้นนี้จึงเป็นขั้นสําคัญผู้ปฏิบัติทาต้องลํำลึกถึงและตั้งใจหัดที่จะคอยแยกจิตไม่ให้เป็นติดในปีติในสุขซึ่งรวมเป็นตัวสุขเวทนานี้ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวนและตั้งใจทสงความสงบสืบต่อไป